ลูกลูก
ตัวเองก็ดีใจ
ลูก ๆ เขารู้ รู้หรือยังว่าแม่หายจากอาการวิงเวียน
ไอ้ไอ้คนไอ้คนที่จ่ายเงินโรงพยาบาลยังไม่รู้แต่คนในตรงนี้รู้
อ๋อ อาเขา
แต่
เขาทราบดีแล้วใช่ไหมคะแม่
เออ คนคนที่จ่ายเงินทุกครั้งที่ไปโรงพยาบาลนะอันนั้นยังไม่รู้
จ้ะ
เอออันนั้นก็กลัวที่ว่าแม่ยาเขาออยป่ะเดี๋ยวอะไรแต่เดี๋ยวเขาจะถามแบบอย่างนี้ใช่ไหมบอก
ค่ะ
เขาเป็นคนละเอียด
จ้ะ
เขาเป็นคนละเอียดไง
อ๋อคนเป็นคนละเอียดเนาะจ้ะ
อืมเขาเป็นคนละเอียด
เขา
อืม
แต่ทีนี้ว่า
บางทีเขาก็จะเชื่อหมด
เราก็โตแล้วแก่แล้วตัดสินใจอ้าวหมดอย่างอื่นหมดเยอะกันนี้ใช่ไหมบางทีเราไปกิ่นอะไรเราหมดมากกันนี้
ใช ค่ะ
แล้วแล้วถ้าเกิดเราเป็นอะไรแม่เราก็ไม่ได้กิน
อืม
อยู่ๆมันจะอู้อยู่ๆมันเป็นนั่งนั่งอยู่เงี้ยมันมันจะเป็นเป็นเลยนะ
ใช่ ใช่แม่
ไม่ใช่มันไม่บอกไว้ก่อนนะว่าเราจะเป็น
อะไรก็แล้วแต่ถ้ากินแล้วมันดี
ค่ะ
ไม่มีความหมายเราเราก็ซื้ออยู่แล้ว
ใช่เนาะ มันก็อยากหายอยู่แล้ว ใช่
อืม
ใช่
ไหมคะแม่
คนเราก็อยากหาย
เราอยากหาย
จ้ะ อา อย่าลืมแม่ แม่อยากให้บอกหน่อย เพราะว่าคนมีอาการเดียวกันน่ะ ส่วนมากติดต่อเข้ามาเนี่ย ไม่กล้าสั่งซื้อนะแม่ เพราะว่า
อืม
กลัวไม่เห็นผล
กลัว
กลัวไม่ดี กลัว
ลองไปเลย ทดลองไปเลยลองไปเลยไม่ต้องไปกลัว
ซื้อไปแล้วกลัว
ไม่อันตราย
จ้ะ
ถ้าอันตรายเนี่ย ถ้าอันตรายเนี่ยสองกล่องเนี่ยอันตรายกับยายแล้วนะ
จ้ะ
ทั้งทั้งทั้งใจเต้นผิดจังหวะ
ถ้า
ทั้งความดันทั้งไขมัน
ไขมัน
เออ
ถ้ากินแล้วมันไม่เห็นผลแล้วเขาก็ไม่เอาอยู่แล้ว
เออ
ของแม่ 4โรค
แหละอืม
ใช่
3-4 โรคเลยนะแม่อา
ใช่โรคโรคใหญ่ๆงั้นเลย
ถ้าจะเห็นผลนี่ เฮ เออ ถ้ามีข้างเคียงนี่คือรู้แล้วตั้งแต่
แล้วรู้แล้ว รู้รู้ตั้งแต่สองแรกแล้วเนี่ยนี่สองที่สาม
ค่ะ
ตอนแรกมันก็รู้แล้ว
แล้วอืม
กินไปก็รู้แล้วว่า
จ้ะ
อาทิตย์หนึ่งอะรู้เลย อาทิตย์หนึ่งอะ
อืมค่ะ
ถ้า
อืม
นี่
ของของของกินไม่ถูกกันแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
อืม จ้ะ นี่แหละค่ะแม่
นั่นแหละไม่ต้องไม่ต้องไปเสียดายเลยกินเลย
ส่วนมากก็พากันกังวล
คนที่แบบเนี้ยเป็นโรคเหมือนกันเนี่ยกินเลย
ค่ะ
ตัดสินใจไปเลยแค่พันกว่าบาทไม่แพง
อืม ค่ะ เนี่ย
อืม
แม่ แม่ว่าแม่ได้ชีวิตใหม่ไหม ถ้าแม่ทานแล้ว
ได้ชีวิตใหม่ ได้ชีวิตใหม่เลย
ค่ะ
แบบเหมือนเราหายอะ
อืมนี่แหละค่ะ
ธรรมดาธรรมดานะ นั่งรถไปไม่ได้นะ
ค่ะ
นั่งรถไปได้สักครึ่งทางนะเอาแล้วบอกชัชวานฉันเป็นอีกแล้ว แบบเนี้ย เราต้องนอนพักแบบให้นิ่งๆอย่างเงี้ย
ยาดมยาลม
อืม
ยาดมนี่
ต้องมีตลอด
ผลออกมาหมด
เต็ม <laughs> ยาดมยาดมนี่เต็มเลยนะข้างตัวนะ
จ้ะ
ยาดมยาหมองไปดูได้เลยในบ้านน่ะ
ส่วนมากเดินทางไกลของแม่นี่คือไปแต่หาหมอใช่ไหม?
ใช่ ไปหาหมอแล้วก็บางทีก็หาไปหาลูกชาย
มี จ้ะ
ไปหาลูกชายแล้วก็ ก็เนี่ยไปหมู่บ้านนักกีฬาอะไรพวกเนี้ยเนี่ย อย่างเนี้ย
ตรง
อืม
เอาแล้ว
รามคำแหงนี่ก็มี
แค่เนี้ยเป็นแค่รามคำแหงเนี่ย
ลำแม่เป็นแล้วแล้วเนี่ยเป็นแล้ว
ยาดม ยาหอมห้อบไปเลยใช่ไหมแม่?
โอ ย ยายายาลมอะ สั่งเป็นโหลเลยอะ
อืม
สั่งเป็นโหลเลยยาลม <laughs> แล้วพอสั่งมาแล้วใครเป็นอะไรก็แจกแจกไป
เออ
แบบนี้เอาได้หาย
ตอนนี้คงไม่ต้องใช้แล้วล่ะแม่
เอออันนี้เดี๋ยวจะโฆษณาอันนี้อีก
อา
อันเนี้ย
ค่ะ ประทับใจมาก ๆเลยนะแม่
ประทับใจประทับใจต้องยอมรับ
ค่ะ ไม่เสียดายแล้วเนาะแม่
ไม่เสียดายไม่เสียดายไม่แพง
ค่ะ ค่ะ
พันพบาทนี้ไม่แพง
พอทานแล้วเห็นผลเนี่ยคุ้มเลยไม่เสียดายเลยนะคะแม่
คุ้มเลยใช่ แต่ถ้าเกิดเราวูบเราใจเต้น เราไม่หายเนี่ยทำอะไรก็ไม่ได้ กินก็ไม่ได้ ไปไหนก็ไม่ได้ทำไม่ไม่
หาตังค์ไม่ได้
อา เนี่ยที่สำคัญเลยแม่
อืมไม่นะใช่
ถ้าสุขภาพไม่ดีคือหาตังค์ไม่ได้
หาตังค์ไม่ได้
ใช่
อยากกินอะไรก็ไม่ได้ ไม่ได้กิน
อืม จ้ะ
และอายุป่านนี้แล้วอะ
มันไม่อยาก
อายุเจ็ดสิบห้าแล้วพูดถึงอะ
จ้ะ
พอเป็นแล้วมันไม่อยากอะถ้าเป็นวูบเป็นอะไรนี่อะไรทานไม่ได้เลย
ค่ะ
โหมันมันมันแบบมันบอกไม่ถูกนะ
ใช่ใช่แม่
ต้องนอนนิ่งๆนะแล้วมันมันนึกจะวูบมันก็จะวูบแบบเนี้ย
ไม่ได้เลย
มันจะวูบไปเลยอะ
มันพะอืดพะอมไหมแม่?
อะไร
ไม่ผะอืดผะอมมันจะวูบไปเฉยๆมันอยู่ๆมันจะ
มันมัน
อ้อ
วูบอะมันแบบไม่ไม่ผะอืดผะอม
เบื่อ กินข้าวไม่ได้อะไรไม่ได้หมด
แต่ทำอะไรไม่ได้
อ๋อ อืม
ลุกขึ้นมาทำไม่ได้เลยนะ
ถ้าเป็นอย่างงี้แม่ต้องไปนอนพักตัวหรือว่ายังไง
ต้องนอนพัก
ต้องนอนพัก
ตอนนั้น?
ต้องไปนอนพักลาบๆเลย
ค่ะ
นอนพักลาบ
นอนพักเย็นๆแล้วเดี๋ยวก็หาย
พ่อก็ต้องอยู่แถวนี้ อยู่ใกล้
ๆอยู่แถวๆนี้แหละ
ๆ เรียกแล้วก็ต้องพากันเป็น ห พาไปนอนไว้ก่อนแค่นั้น
เออต้องเกาะต้องสาวลาวไปเลยน่ะนั่นแหละ
อ๋อ
แต่ตอนนี้ต้องอาทานอันนี่มาไม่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 ต้อง
ปกติแล้วแม่ขายอาหารตามสั่งเอง
ไปเองขายเองทำเอง
แล้วตอนที่วิงเวียนนี่คือขาดรายได้เลย
ไม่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 ได้พอพอสมมติว่ากำลังผัดอยู่เนี่ย ตาไปผัดเลย ฉันจะมาฉันจะนอนแล้วแบบนี้
อ๋อ ต้อง
ต้องสาวโต๊ะไปเลยสาวโต๊ะไปเลย
สาวไปเลยใช่ไหมแม่ ค่ะ
ไม่เอาแล้ว
ตอนนี้คิดว่าตัวเองจะกลับไปผัดได้เหมือนเดิมไหม?
ผัดได้แต่ต้องก็กินมาแล้วสองกล่องเนี่ยผัดได้ทุกวันนี้ผัดได้
ทำได้แล้วใช่ไหม? อ๋อ ตั้งแต่ทานครบ 2 กล่องนั้น
ใช่ใช่ผัดได้อยู่แล้วผัด
แม่ ผัดได้แล้ว
แต่ได้มันไม่วูบอ่ะ
แล้วผัด มันไม่วูบมันแค่วูบไงเวลาเวลายืนยืนผัดเนี่ยมันจะไปมันจะทิ่มไปเลยน่ะ
นี่เห็นไหม โอ้โฮแม่อันตรายมากเลยนะถ้า
อันตรายสิใช่
หม้อไม่คว่ำใส่หม้อกระทะ
ใช่ นั่นแหละ
แต่ก่อนนี่ล้มแต่ก่อนนี่ล้มนี่คกเขาแตกเลย
อืม โอ้โฮ
มันมันไม่บอกเรานะว่าทำมันจะนั่นนะว่าอยู่ๆ
จ้ะ
ล้มมาสองปีแล้ว
มันจะเป็นอย่างเงี้ย เราก็ต้อง
อืม
หยุด
จ้ะ
หยุดแต่มาพอกินไอ้นี่ไปแล้วเนี่ย ถึงได้แบบถึงได้บอกว่าที่เร่งสั่งมาเนี่ยเพราะอะไร เพราะว่ามันหมด
อ๋อ ยายาชุดนั้นหมดแล้วอยากต่อเนื่องใช่ไหมแม่ก่อนจะไปหาหมอ
มัน หมด ใช่อยากต่อเนื่องใช่แต่ก่อนจะไปหาหมอต่อเนื่อง
จ้ะ จ้ะ โอ้ ส สุด สุดยอดเลยแม่นะคะ
สุดยอด สุดยอด
ค่ะ ไม่คิดเลยว่านะคะจะมีลูกค้าที่ทานผลิตภัณฑ์ของเรา
อืม
แล้วก็จากที่ว่าเป็นหลาย ๆ โรคเนาะแม่
อืม
กลับมาได้ปกติ แล้วก็
อืม
ที่สำคัญนะ คุณแม่สุขภาพแข็งแรงแล้วยังกลับไปผัดกะเพราของแม่ได้นะคะเพราะว่า
ใช่ใช่ผัดได้ ทุกวันนี้ผัดไทยผัดกะเพราผัดอะไรยายๆก็ยืนผัดนี่
อืม ค่ะ
ตาก็วิ่งส่งไปลิเวอรี่ในหมู่บ้าน
โอ้
ตาตาส่งในหมู่บ้านนี่นะ
จ้ะ
พอใครโทรศัพท์มาอาทำ
อืมค่ะแม่
พอขายทำแบบเนี้ย
ค่ะ
ก็โอเคนะก็ได้วัน
เนี่ย
ขายไปหมดแล้วหมดทั้งแล้วขายหมดแล้ว
หนึ่งก็พันสองพันก็โอเค
อืม
แต่ก่อนนี้ไปตลาดนู้นตลาดนัดไปทั่ว
ค่ะ
แล้วอยู่ๆมามาติดโควิดครั้งแรกไง ครั้งแรกเดือนสิงรุ่นเดียวพวกไอ้คอมอ่ะ
จ้ะ อ๋อจ้ะ
นั่นแหละ กักตัวอยู่บ้านเนี่ยสิบสี่วัน แล้วยายไปกักที่โรงพยาบาลอีก